ส่วนท่านชายสุดหล่อของแหวนพี่บอยพิษณุงานนี้ไม่ได้ไปเขาใหญ่กับเขาด้วยเพราะว่าติดภารกิจต้องไปเคลียร์กับหนุ่มตุ้ยในละครจงกลกิ่งเทียนที่ร้ายซะจนเดือดร้อนเข้าไปทั่ว
ฉากนี้ถือว่าเล่นแรงที่สุดของหนุ่มร้ายตุ้ยเกียรติกมลในละครจงกลกิ่งเทียนที่วางแผนจุดไฟเผาทั้งเป็นศัตรูหัวใจพระเอกเกรทวรินทร์จนเพื่อนซีบอยพิษณุต้องฝ่าดงเพลิงเข้าไปช่วยชีวิต ที่แม้ทีมงานจะจุดไฟแบบ soft ๆและ safe ๆให้แล้ว แต่เปลวร้อนๆก็ทำเอาหน้าหนุ่มบอยร้อนเผาที่เสมือนไปผจญเพลิงของจริง จนเพื่อนตุ้ยอดห่วงช่วยลุ้นอยู่ใกล้ๆไม่ได้ค่ะ แต่ด้วยสปิริตและสมาธิฉากนี้เลยส่งท้ายแค่หายใจไม่ออกแค่ๆเท่านั้นแหมสาวๆไม่ต้องเป็นห่วงเพราะหนุ่มบอยคนนี้เขา safety first กว่าที่คิดค่ะ
ครับแต่ก็แอบกลัวนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าไฟแรงมากครับไฟร้อนมากแล้วก็ควันแบบออกเยอะมากจริงๆครับก็แอบคิดว่าเอ๊ะทำไมตอนซ้อมมันน้อยกว่าแล้วพอเอาจริงทำไมไฟลุกเยอะแยะไปหมดเลยแต่พี่เขา save ไปแล้วอย่างดีครับแต่ไม่เป็นไรผมมีบ่ออยู่แล้วครับ มีบ่อข้างหลังมีบ่อข้างหลังเดี๋ยวต้องไปดูแล้วภาพว่าเป็นบ่ออะไรครับมีน้ำอยู่แค่ไม่ลึกมากครับแต่แค่นั้นก็เอาแล้วครับถ้ามันเกิดไหม้ขึ้นมาจริงๆก็ต้องเอาตรงนั้นแหละครับ